หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไป
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  บอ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 บ block it, but it just like that. Block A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  block A A A.
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับ เอ่อตัวนี้เป็น Coco เอ็กเคสามสิบครับ
ก็เดี๋ยวเสร็จก็มาดูกันอีกทีนะครับ
ถ้าฉันลองไปหยิบดาวให้เธอได้
ครับก็เสร็จสิ้นอีกคันนะครับ
หรือสั่งฟ้าให้มืดหรือสว่าง
อ่าโรงงานเก็บข้างในนะครับ
ฉันคงทำทุกๆทาง
ร้อย
เท่าที่เธอจะต้องการ เพื่อพิสูจน์ว่าใจที่มี
ครับก็ได้เสร็จสิ้น ไปอีกตัวนะครับผมสำหรับ แอร์นะครับ เรือยอชต์นะครับ ลำนี้ก็เป็นอีกลำนะครับที่ทีมงานเราได้เข้ามาติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำนี้ กระเบนธงนะครับอยู่ภูเก็ตนะครับผม เรือเก่านะครับมาทำเป็นเรือยอชต์นะครับ
ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดทีนะ
ติดตั้งเป็น
ไออาร์โฟอันนี้นะอ่าตัวนี้
แอร์สิบสองโวลต์นะครับผม
คือมันต้องเปิดผมผมจะเปิด
ใช้แบตเตอรี่สามร้อยแอมป์นะครับ
off แล้วตลอดเวลา รัดไว้หน่อยก็ได้
ลิเธียมสามร้อยแอมป์หนึ่งลูกนะครับ
รัดไว้นิดนึงก็ได้คือคือเราต้องการเปิดไว้ตลอด
ทำระบบชาร์จ
คือถ้าเราปิดเนี่ยมันจะไม่กล้า
ในตัวนะครับระบบชาร์จจาก จากแบตเครื่องนะครับจากไดชาร์จเครื่องนะครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่กระเบนธงนะครับ เรือกระเบนธงนะครับติดตั้งแอร์นะครับ ไฟฟ้า ก็ ตอนนี้เป็นเรือ สามสิบฟุตนะครับสามสิบฟุตเครื่อง Honda สองร้อยห้าสิบแรงสองตัว นะครับสี่จังหวะ ก็วางโครงสร้างแล้วต้องยกถังน้ำมันออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย modify อีกที ครับงานเล็กเราไม่ทำครับทำงานใหญ่ๆอย่างเดียว
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
ครับหลังจาก
ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมน
ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมัน สี่พันลิตรนะครับถังน้ำมันนู่น ออกเรือทีนี้ก็
ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู
ครับก็ได้เสร็จสิ้น ไปอีกตัวนะครับผมสำหรับ แอร์นะครับ เรือยอชต์นะครับ ลำนี้ก็เป็นอีกลำนะครับที่ทีมงานเราได้เข้ามาติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำนี้ กระเบนธงนะครับอยู่ภูเก็ตนะครับผม เรือเก่านะครับมาทำเป็นเรือยอชต์นะครับ
ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดอีกทีนะ
ติดตั้งเป็น
ไออาร์ อันนี้นะอ่าตัวเล็ก
แอร์สิบสองโวลต์นะครับผม
คือมันต้องเปิดผมผมจะเปิด
ใช้แบตเตอรี่สามร้อยแอมป์นะครับ
on ไว้ตลอดเวลา รัดไว้หน่อยก็ได้นะ
ลิเธียมสามร้อยแอมป์หนึ่งลูกนะครับ
รัดไว้นิดนึงก็ได้คือคือเราต้องการเปิดไว้ตลอด
ทำระบบชาร์จ
คือถ้าเราปิดเนี่ยมันจะไม่กล้า
ในตัวนะครับระบบชาร์จจาก จากแบตเครื่องนะครับจากไดชาร์จเครื่องนะครับ ครับท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ท่านใดที่มีเรือหรือมีรถตู้จะทำรถแคมป์จะ ติดตั้งแอร์นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับถ่ายรูปส่งมาจะติดยังไงแบบไหนอะไรยังไง ทางเราทำได้ แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามทางเพจแล้วก็ทางช่องด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็ มีหลายๆหลายๆช่องทางนะครับสมหวังเย็นสั่งได้นะครับ เอ่อหรือจะเพจแอร์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับผม ขอบคุณมากครับผม
โอมสิทธิเท้าฟื้นจรันสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังละแมนให้แคนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้มาเห็น หน้ากู
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
เครื่องนี้ก็ฮีโร่นะครับเลยเจ็ดลิตรห้าร้อย ความเย็นที่คุณสัมผัสได้ อ่า ดาวนะดาว นี่เป็นน่ารัก ตู้
หนูอยากมีอายุยืนสักร้อยปีอ่ะ
เหล้ามึงกินเปล่า
เหล้าไม่กินอ่ะ
บุหรี่ดูดเปล่า
บุหรี่ก็ไม่ดูด
แล้วผู้หญิงมึงเที่ยวเปล่า
ผู้หญิงก็ไม่เที่ยวอ่ะ
แล้วมึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรตั้งร้อยปี
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
อ่ะฮีโน่ โดมิเนเตอร์ห้าร้อย เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งตัวเพดานนะครับ คอยร้อน คอยร้อนไว้ข้างทักทีนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูคอยร้อนกัน
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
โดมิเนเตอร์ห้าร้อยนะครับ โดมิเนเตอร์ห้าร้อยเครื่องยูโรทีนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปคันหนึ่ง
<laughs>
โอมสิทธิเท้าฟื้นจรัสส
แกนเนียนะครับพีสามหกศูนย์นะครับสามแปดศูนย์นะครับ
ี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
ตรงหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
โอมให้นากูงามคือดังพระเมน
การบัว ใครชอบตรงนี้ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ให้แขนกู งามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู
Cause it's hard for me to lose in my love I found only time will tell. I will figure out that we can, baby, we can do a one night stand, yeah.
มึงคิดว่ามึงหล่อไหม
หล่อดิ
ถ้าคะแนนเต็มสิบอะให้ตัวเองเท่าไหร่
สิบเอ็ด
ทำไมถึงให้สิบเอ็ดอะ
ก็หล่อเกิน
นี่
ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งชุดเพดานนะครับสแกนเนีย เป็นแอร์หลังคานะครับ โอเค